ต่อไปนะครับ การอัปโหลดรูปภาพ หรือว่าการนำรูปภาพเนี่ยมาใส่ใน Object ของเรานะครับ สังเกตง่ายๆครับสำหรับรูปภาพเนี่ยมันจะมีตัว Object นะครับอยู่ในกล่องเครื่องมือทางด้านซ้ายที่ชื่อว่า Image เนี่ย วิธีการใช้เราแค่คลิกซ้ายค้างแล้วลากมาวาง ที่ Object ที่เราต้องการวางไว้ข้างใน เราจะวางไว้ข้างในหรือวางไว้ด้านนอกก็ได้นะครับ เราคลิกซ้ายค้างลากแล้วปล่อย Image จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ Control นะครับในการควบคุม Image เนี่ยเราสามารถที่จะคลิกที่ Object โดยตรง หรือคลิกที่ Property Bar ที่ชื่อของ Object นั้นก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดอะไรได้บ้าง ความกว้างนะครับ เต็มพื้นที่ไหม อย่างอันเนี้ยครูจะให้Object นี้นะครับ รูปภาพเนี่ย Image ตัวเนี้ยกินพื้นที่แบบเกือบเต็มนะครับ ก็จะเซตเป็น 90% รูปภาพนะครับ 90% และ Y ที่ 90% เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันมีขอบจอ เห็นไหมครับ นี่คือขอบจอนะครับ ทีนี้ องค์ประกอบต่อไปนะครับ ที่เราต้องดูก็คือในส่วนของ Picture ตอนนี้เราจะยังไม่มีรูปภาพสำหรับการดาวน์โหลดรูปภาพ ง่ายๆนะครับ ก็คือเราเปิดเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมา แล้วค้นหารูปภาพของเรา ที่เราต้องการอย่างเช่นนะครับคำว่า อยากได้ภาพแมว นี่คือรูปภาพที่เราอยากได้นะครับหลังจากนั้นเราต้องดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่องของเราก่อน คลิกที่รูปแมว การดาวน์โหลดก็จะเหมือนกับตอนที่เราเรียน Photoshop ใช่ไหมครับ คลิกที่รูปแมว คลิกขวาเลือกคำสั่ง บันทึกรูปภาพเป็น บันทึกเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็เลือกที่ตั้งเป็น Picture ที่สำคัญนะครับในส่วนของไฟล์ name เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้ แต่ต้องขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษ ย้ำนะ ภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ อาจจะตามด้วยตัวเลขก็ได้ กด Save เราจะได้รูปนะครับ และรูปจะต้องมีนามสกุลเป็น .jpg เท่านั้น dot อื่นจะไม่แสดงนะครับ หลังจากนั้นเรากลับมาที่เว็บของเรา ที่แอปของเรานะครับ เราก็มาคลิกที่ Image และเลือกคำสั่งตัวนี้ก่อนนะครับ Media เลือกข้อปุ่ม Upload ไฟล์ แล้วจะมี Object มีกล่องเพิ่มขึ้นมานะครับ เราเลือกไฟล์ และเลือกไปที่ตั้งที่เราบันทึกรูปภาพไว้คือ Picture อย่างในกรณีนี้เมื่อสักครู่นะครับ บันทึกชื่อไฟล์ไว้ว่าตัวนี้ .jpg เลือกแล้วกด Open พอ Open เรากด โอเค รูปของเรานะครับจะถูกบันทึกไว้ในเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อย หลังจากนั้นเรามาคลิกที่ Object Image เหมือนเดิมครับ เราเลือก Picture จากนั้นเป็นรูปที่เราเพิ่งอัปโหลดขึ้นมากด โอเค นี่คือรูปของเราครับ ซึ่งรูปของเราตอนนี้มันกินพื้นที่ด้านในใช่ไหมครับ จากการที่เรากำหนดในส่วนของว่า height เนี่ยเป็น 90% ดังนั้นเราก็เอาเป็น fill parent เห็นไหมครับ เติมเต็มในด้านมุมมอง แล้วแต่ของเรานะครับในส่วนของการรูปแบบของการออกแบบเนาะนี่คือการใส่ การใส่รูปภาพและการดาวน์โหลดนะครับ รูปภาพเพื่อใช้ในแอปพลิเคชัน MIT ของเรานะครับ